ว่ายังไงดีเนี่ย เพราะภูเก็ตเนี่ยถ้าพูดเต็มปากเราก็คือหัวใจท่องเที่ยวของประเทศไทยเลย ประเทศไทยเรามี3ที่นะครับ กรุงเทพมหานคร ภูเก็ตกับเชียงใหม่ สวัสดีครับทุกคน รายงานสดจากภูเก็ตนะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่กลับมาที่ห้องแล้วนะครับ ที่โรงแรมศรีพันวานะ หลังจากได้ไปตระเวนนะ ไปพบปะสังสรรค์นะครับ กับเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้าพูดกันได้เต็มปากเนี่ยเมื่อก่อนเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นพันๆล้านที่ภูเก็ตเลยนะ วันนี้ก็ไปเยี่ยมมาเยอะ ไปหาดป่าตองมา ไปหาดฉลองอะไรฉลองมาไปในเมืองภูเก็ตมาเองเลยไปกินข้าวนะครับ ที่ร้านชื่อว่า อะไรนะ ไม่รู้อะไรจำไม่ได้ละตายละแต่อร่อยมากเลยนะ พูดได้คำเดียวครับ ภูเก็ตเนี่ยนะครับ เคยทำเงินเนี่ย วันละพันล้านบาทนะ วันละพันล้านบาท เพื่อนผมเนี่ยที่เป็นเจ้าของค่ายมวยนะ ที่ผมไปเยี่ยมมาวันนี้นะครับ ค่ายมวยชื่อว่าไทเกอร์จิมนะ เคยมีฝรั่งนะครับ มาฝึกกับเขาเนี่ย วันละ 1,000 คน ทำเงินวันละ 1 ล้านบาท ป่าตองนะครับ ที่ผมได้ไปเดินเล่นมานะ หรือหาดอันอื่นๆนะ เมื่อก่อนมี คนเดินเศรษฐกิจหมุนเวียนกันวันละ ร้อยร้อยล้าน วันนี้นะครับ พูดได้เต็มปากเลยนะครับ ภูเก็ตเรานะครับ ทุกอย่างเศรษฐกิจตกต่ำไปไม่มีทางต่ำกว่า 85% เลย ใช่ครับ แย่ขนาดนั้นจริงๆ ก็เลยทำให้ผมพิจารณาเยอะนะ ว่ายังไงดีเนี่ย เพราะภูเก็ตเนี่ยถ้าพูดเต็มปากเราก็คือหัวใจท่องเที่ยวของประเทศไทยเลย ประเทศไทยเรามี3ที่นะครับ กรุงเทพมหานคร ภูเก็ตกับเชียงใหม่ ที่เราจะเรียกว่าเป็น Center of Tourism นะครับ หัวใจของการท่องเที่ยว ภูเก็ต กรุงเทพเชียงใหม่ วันนี้นะครับ หัวใจห้องหนึ่งเนี่ย ห้องหนึ่งของหัวใจประเทศชาติเนี่ย พูดได้เต็มปากเลยครับ เจ๊ง เจ๊งเลย ผมไม่เคยนึกนะครับ ว่ามันจะแย่ขนาดนี้ นี่หลังจาก รัฐบาลได้เปิดเฟส 2 เฟส 3 แล้วนะ เงียบครับ เงียบ นะครับโรงแรมศรีพันวาที่ผมอยู่นะครับ เนี่ยมีสระว่ายน้ำอยู่ข้างหลังวิวขนาดนี้นะ เมื่อก่อนเนี่ยคิดเงินได้เนี่ย ค่าห้องเนี่ย คืนละ 35,000 บาทนะ ห้องที่ผมอยู่วันนี้นะครับ เพียง 9,800 บาท ก็ยังไม่มีคนมาอยู่นะ โรงแรมในภูเก็ตตอนนี้ลดราคาแหลก ก็ยังไม่มีใครมาอยู่ เมืองโอภูเก็ตทาวน์ที่ผมไปกินข้าวมาเนี่ยนะครับ เงียบ เงียบ มีร้านปิดเพียบไปหมด ขับไปไหนในภูเก็ตนะก็มีแต่ป้ายเขียนว่า for sale for lease ปิด ธุรกิจ นะครับผมเชื่อว่าเชียงใหม่ ก็น่าจะใกล้เคียงนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับภูเก็ต ประเทศไทยเราอยู่อย่างนี้ไม่ได้ครับ คนไทยครับ เราต้องรับความจริงแล้ว ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาครับเราต้องรับความจริงแล้วว่า วิธีรักษาโรคโควิดเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันฆ่า นะครับ ประเทศชาติเนี่ย มากกว่าโรคโควิดไหมภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า is the cure นะครับ is the cure worse than the disease เพราะถ้าไม่เห็นภูเก็ตวันนี้นะครับผมพูดได้เต็มปากเลยนะครับถ้ารัฐบาลนี้นะครับหรือคนไทยกันเองนะนี่ผมพูดสำหรับคุณนะ ไม่เลิกอยู่ในความกลัว ไม่เลิกอยู่ในความกลัวแล้วกลับมาอยู่ในโลกที่เป็นจริงแล้วก็แฟกต์ ผมว่าตายหมดครับ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับภูเก็ตเนี่ยเริ่มเดือนหน้าเนี่ยเขาจะเรียกว่า high season จะ high season ละฝรั่งควรจะบินกลับมาคนไทยควรจะเที่ยวกัน แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ปีนี้ก็จะเหลือศูนย์ ปีหน้าก็ไม่รู้จะฟื้นเมื่อไหร่ คุณทอมพูดอย่างนั้นไม่ได้ครับ เพราะถึงเราเปิดท่องเที่ยวขึ้นมา ก็ไม่ได้หมายความว่านักท่องเที่ยวจะกลับมากัน แน่นอนครับ ไม่มีทางที่นักท่องเที่ยวจะกลับมาเมืองไทยวันนี้หรอกถ้าเมื่อเขามาแล้วต้องกักตัวอยู่14วัน ไม่ใครเขามาหรอกครับ แต่ผมไม่เชื่อครับ ผมกลับทาง ผมเชื่อว่าถ้าประเทศชาติเรา รับบทบาท แต่สำคัญนะถ้าจะรับบทบาทนี้นะ คนแรกที่ต้องเลิกกลัว นะครับแล้วก็เข้าใจโรคโควิดให้ดีกว่านี้หน่อยก็คือคนไทยกันเองนั่นก่อน เพราะรัฐบาลเนี่ยนะครับเป็นรัฐบาลที่จะไม่มีทางทำอะไรเลย ถ้าคิดว่าคนไทยเนี่ย นะครับจะมาโจมตีกับนโยบายเขา แล้วประเทศชาติก็จะเปิดไม่ได้เลยถ้าคนไทยยังตื่นตระหนก จนกระทั่งว่ามีทหารอียิปต์เข้ามาคนเดียว ลูกท่านทูตซูดานติดเชื้อโรคโควิดคนเดียว นะประเทศชาตินะครับ เราตายกันหมดแน่ ไม่ได้คุณทอมเราต้องรอวัคซีนอย่างเดียว แล้วคุณทอมไม่รู้เหรอว่าวันนี้เขามีข่าวดีออกมาแล้วว่าวัคซีนโควิดจะมา ไม่จริงครับ ไม่จริงครับ วัคซีนยังไม่ใกล้เลยครับยังต่ำเนี่ยก็อีกปีหนึ่งกว่าจะ human testing กว่าจะ trial เสร็จ ถ้านี่คือนโยบายของรัฐบาล หรือนโยบายของประชาชนไทย ว่าเราจะไม่มีทางเปิดประเทศ ให้กลับมาทำงานเหมือนเดิม แล้วเราจะอยู่ในเพียงในความกลัวความเป็นห่วงเป็นใยแต่ไม่อยู่ใน fact กับ logic เนี่ย ผมว่าตายหมดครับ เพราะวิธีรักษาโรคเนี่ยมันรุนแรงทำให้ประเทศชาติที่ติดโรคนี้อยู่เนี่ยตายกันได้หมด คนไทยต้องตั้งสติแล้วครับ ผมเข้าใจว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ เพราะคนไทยถูกสอนให้อยู่ในความกลัวตลอด เรากลัวผีนะ เรากลัววิญญาณ เรากลัวดวงไม่ดีนะ ผมชักสังเกตแล้วครับว่าวิธีคุมคนไทยได้ดีที่สุดเนี่ยทุกรัฐบาลเลย คือสร้างความกลัว จริงหรือไม่จริง เอาให้คนไทยกลัวไว้ก่อน เพราะเมื่อกลัวแล้วเนี่ยนะครับ เราจะเชื่องดีโรคโควิดเนี่ยผมพูดไม่รู้ยังไงแล้วผมพูดตั้งแต่แรกแล้ว มันเป็นโรคที่อันตรายไหมอันตราย มันรุนแรงกับไข้หวัดธรรมดานะ โอเค ผมให้กันแล้วกันว่าอาจจะรุนแรงกว่า เพราะมันติดง่ายกว่า แต่สุดท้ายไว้เนี่ยทำไมเราไม่มองกลับสิ่งบวกมั่ง วันนี้นะครับ Washington Post New York Times ได้เขียน article ลงไป ว่าทำไมประเทศไทยหรือประเทศภูมิภาคอาเซียนตรงนี้ เราถึงประสบความสำเร็จในการดูแลโควิด เขาก็วิเคราะห์นะหนึ่งเพราะเรายินดีใส่หน้ากากกัน นี่ New York Times กับ Washington Post เขียนขึ้นมานะสองเราไม่มีวัฒนธรรมที่จะมาอยู่ใกล้ชิดกัน จับมือกัน จูบกัน กอดกัน เหมือนกับชาวฝรั่งสามคนเอเชียหรือคนของเราเนี่ยมีวินัยนะครับที่จะรู้ว่าอะไรเหมาะกับไม่เหมาะ ประเทศไทยวันนี้นะครับ เป็นประเทศแรก ที่ชาวต่างชาติมาติดโควิดนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนไทยติดไม่ถึง 5,000 คน เสียชีวิตไปไม่เกิน 50 กว่าคนทำไมเราไม่เริ่มหายกลัว แล้วมาดูfact ว่าคนไทยเราติดน้อยให้แฟ